เป็นเป็ดนะฮะเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำนะครับก็เทลงไปนะฮะ เทลงไปนะฮะ อย่าเทเยอะนะต้องเทเยอะขนาดนี้นะฮะครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะจะเป็นวิธีการกำจัดคราบสนิมนะฮะที่ติดกับเสื้อผ้านะครับมาดูกันฮะว่าทำยังไงนะฮะก็ตัวนี้ฮะเป็นเป็ดนะฮะเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำนะครับก็เทลงไปนะฮะ เทลงไปนะฮะ เทลงไปเลยนะฮะอันนี้เทเยอะหน่อยไม่ต้องเทเยอะขนาดนี้นะฮะ เทลงไปนะฮะ เทไปบริเวณที่เกิดสนิมนะฮะ อันนี้ผมเทเยอะไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันฮะ คือผมต้องการให้เห็นภาพไวๆนะฮะก็เลยเทไปนะฮะมาดูกันเดี๋ยวนับเป็นวิเลยนะฮะว่า คราบสนิม เนี่ยตอนนี้คราบสนิมก็จะเริ่มกัดแล้วนะฮะ นี่นะฮะจะเห็นนะฮะนี่ฮะ จะเริ่มละลายแล้วนะฮะจะเริ่มกัดละ ฮะตอนนี้ตัวน้ำยาเองก็เริ่มกัดไปที่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยฮะตัวสนิมนะฮะ เนื้อผ้าไม่กัดนะฮะสนิมจะบางลงเรื่อยๆนะฮะตัวยาเริ่มกัดตัวสนิมแล้วนะฮะก็ไม่ต้องใช้อะไรขัดฮะ ก็ปล่อยให้น้ำยากัดสนิมเองนะครับ นะฮะแล้วเราก็ไปซักนะฮะข้อควรแนะนำนะฮะคือห้ามให้น้ำยาโดนพวกโลหะพวกซิปนะฮะ พวกซิปกับกระดุมนะฮะห้ามนะฮะส่วนซิปกับกระดุมที่เป็นสนิมนะฮะแนะนำนะฮะ แนะนำให้ใช้บรัสโซนะฮะตัวนี้แทนนะฮะก็อาจจะสนิมอาจจะออกไม่หมดนะฮะแต่ว่า ก็ดีขึ้นแล้วฮะ นะครับนี่ฮะเริ่มบางลงแล้วเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวคราบสนิมที่ติดกับ เสื้อผ้านะฮะก็จะหมดไปทั้งหมดนะฮะเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำยาซักนะฮะนี่นะฮะตอนนี้นะฮะคราบสนิมก็ออกไปทั้งหมดนะฮะ 100% นะฮะ ก็ตอนนี้น้ำยาก็ขัดไปเกลี้ยงเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะกางเกงไปซักต่อนะครับนี่นะฮะตอนนี้ก็ เอามาแช่น้ำนะฮะ เอาแช่น้ำแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะ นี่ฮะคราบสนิมหมดเกลี้ยงเลยฮะ เดี๋ยวไปปั่นเครื่องต่อดีกว่า